เมื่อวานเพิ่งนำเสนอไปอย่างที่เราเกริ่นกับคุณพีทคุณแนนว่าทางผู้ว่ากกทบอกว่าอยากให้จัดที่กรุงเทพ
ค่ะ ใช
ทั้งห่มดเลยตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงนะฮะเพราะว่าเรื่องการพิธีเปิดพิธีปิดเนี่ยมันดูแลอย่างดีสนามไม่กระทบแน่นอน
อืม อ่าเดี๋ยวเตรียมการแน่นอน
แต่คุณนวลพรรณ ล่ำซำไม่คิดแบบนั้นครับวันนี้คุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะให้ทีมฟุตบอลชายเนี่ยไปเตะซีเกมรอบแรกที่สนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลานะครับนี่เป็นบรรยากาศในห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยต่อเนื่องมาจากข่าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่บ้านอภวันนะครับโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ก็ร่วมแสดงความยินดีกับนวลพรรณกับคุณนวลพรรณยินดีเรื่องอะไรเรื่องที่มาดามแป้งเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากฟีฟ่าหรือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติให้เป็นประธานคณะกรรมการการพัฒนาของฟีฟ่านะครับนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่เลยและเป็นสุภาพสตรีท่านแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้นะฮะโดยวาระเนี่ยตั้งแต่ปี 2025 จนถึง 2029 ส่วนเรื่องการแข่งขันฟุตบอลในซีเกมนะครับคุณแป้งก็บอกว่าจากการพูดคุยในกรรมการสมาคมเนี่ยอยากจะให้ทีมฟุตบอลชายไปแข่งรอบแรกที่สงขลา
ค่ะ อืม
ไปเตะที่สนามติณสูลานนท์เพราะอะไร
เพราะ
เพราะกระแสแฟนบอลที่สงขลาเนี่ยเขาให้ความสนใจเรื่องฟุตบอลมากอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งแล้วก็อีกเรื่องก็คือพิธีเปิดซีเกมคือตอนแรกถ้าเล่าย้อนกลับไปนิดนึงคุณกุ้งแรกสุดเลยนะ
ใช่ ค่ะ
เราเนี่ยตั้งใจจะจัดพิธีเปิดที่สนามหลวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลายอย่างที่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายสักเท่าไหร่เรื่องการเดินทางเรื่องความปลอดภัยก็เลยเปลี่ยนมาจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 9 ธันวาคุณแป้งก็มองว่าแล้วพอมันมีพิธีเปิดวันที่ 9 เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเตะรอบแรกแล้วสภาพสนามเอ่ยพื้นหญ้าเอ่ยอาจจะไม่พร้อมในการแข่งขันครับ
ซีเกมเองตอนแรกเราวางว่าทีม routing ของทีมชาติไทยคือเป็น3กลุ่ม ทีมชาติไทยจะแข่งที่ราชมังคลาแต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่าเลื่อนพิธีการเปิดพิธีซีเกมเนี่ยเลื่อนจากสนามหลวงมาแข่งที่มาจัดที่ราชมังคลาก็เลยมีผลต่อหญ้า ซึ่งแน่นอนไอ้การมีผลต่อหญ้าหรือจะเปลี่ยนสนามเนี่ยมันมีผล ทั้งการซ่อมแซมบำรุงในเพราะว่าถ้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยกับ final เราจัดที่ราชมังคลานะคะก็เลย มีการคุยกันกับทางสภากรรมการนะคะ ของฟุตบอลนะคะซึ่งเพิ่งประชุมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าทีมชาติไทยก็จะขอเลือกลงไปใช้สนามติณสูลานนท์ที่สงขลานะคะเชื่อว่า สนามสงขลาติณสูลานนท์ก็เคยสนามแตกมาแล้วนะคะในการที่คนเข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยนะคือมันยากนะคะซีเกมเพราะว่า ลีกยังเล่นอยู่แต่ก็แน่นอนนะคะเป้าหมายของรัฐบาลและก็เป้าหมายของสมาคมและก็เป้าหมายของคนไทยก็คืออยากให้บอลชายและบอลหญิงได้เหรียญทองซึ่งก็ยากนะคะแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
นั่นแหละฮะอย่างที่คุณแป้งพูดนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะทีมชายทีมหญิงอยากจะได้เหรียญทองครับยากก็จริงแต่จะพยายามทำให้เต็มที่แน่นอนครับ